ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยูซ่า ห้าเจ็ด กันด้วยนะครับผม ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาติดตั้งตัวของ ROM ของ Color OS นะครับผมบน Redmi Note แปด ตัวนี้นะฮะ ซึ่ง Color OS เนี่ยเป็น ROM ของ Oppo นะครับผม ผมจะมาลงบน Redmi Note แปด นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าตัว ROM ตัวนี้เนี่ยจะมีบั๊กอะไรหรือเปล่านะฮะ ก่อนอื่นให้ทุกคนนะไปดาวน์โหลด ROM มาก่อนนะฮะ หากใครต้องการทำตาม ROM สามารถดาวน์โหลดได้จากด้านล่างคลิปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะสำหรับขั้นตอนการทำให้ทุกคนเข้าไปที่ตัวของ Recovery Mode Mod ของทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ TWRP หรือ Orange Fox ก็ได้เหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับ รู้สึกว่ามันผมจะยังไม่ได้ลงตัวของ Recovery Mode นะ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่หน้า Recovery Mode ไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเราก็จะทำการแฟลชตัวของ ROM นะฮะ ด้วยการ wipe ก่อนนะครับผมอย่างแรกต้องทำการล้างเครื่องก่อน เข้าไปที่เมนู wipe จากนั้นก็เลือกไปที่ Advanced Wipe นะฮะ ก็ wipe ประมาณนี้นะครับผม สิ่งที่จะต้อง wipe ก็มีประมาณนี้ โอเค จากนั้นก็ Slide to wipe เลยนะฮะ เมื่อ wipe เสร็จเนี่ยให้เราทำการแฟลช ROM ได้เลยนะ กดที่เมนู Install ของผมก็ตัว ROM อยู่ในตัวของ เอ ส ดี card เลือกไปเป็น เอ ส ดี card นะครับผม แล้วก็ทำการเลือกไปแล้วก็แฟลชได้เลยนะฮะ แบบนี้ ตัวนี้แค่รอให้มันแฟลชเสร็จนะฮะ ก็เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่มันแฟลชเสร็จกันดีกว่านะครับผม ไปกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการแฟลชเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะทำการ wipe ก่อนนะฮะ เข้าไปที่ปุ่ม Home แล้วก็เลือกไปในเมนู wipe นะฮะ แล้วก็ทำการ Factory Reset เลยนะฮะ แบบนี้ เมื่อ Factory Reset เสร็จก็สามารถ Reboot เครื่องได้ตามปกติเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเปิดติดหรือเปล่านะครับผมจะผ่านไปถึงหน้า Boot Animation หรือเปล่า เดี๋ยวรอดูกัน ทำไมมันนิ่ง โอเคนะครับผมก็ติดหน้า Boot Logo เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราดูต่อไปนะ ว่าจะผ่านไปถึงหน้า Boot Animation หรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้ก็ติดแล้วนะฮะ เป็นโลโก้ของ Oppo นะครับผมก็ตาม ROM Color OS เลยนะฮะ ตัวนี้ก็รอสักครู่นะ แต่ก็เปิดติด รอไปก่อนนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เปิดติดแล้วนะครับผมเป็นประมาณนี้ โอเค ผมก็จะเลือกเป็นภาษาไทยนะฮะ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะฮะ โอเคนะ ผมก็เป็น Color OS เจ็ด นะ แต่รู้สึกว่ามันแสงจอ ตอนนี้จะยังปรับไม่ได้นะฮะ เราไปปรับในตัวของตัวเครื่องนะ ตัวนี้ก็ข้ามไปก่อนเลยนะฮะ โอเค โอเค เร่งแสงนะฮะ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็น Color OS เจ็ดจุดสาม นะฮะ ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่อยู่นะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่นะครับผมสำหรับตัวรอมตัวนี้ เหมือนจะไม่มีบั๊กด้วยนะฮะ รู้สึกว่าบั๊กน่าจะเป็นตัวนี้นะครับผม มันปรับแสงจอได้โคตรต่ำเลยนะฮะ แบบปรับจนมองไม่เห็นนะดูดีทุกคน แล้วก็ปรับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูเวอร์ชัน Android กันดีกว่านะครับผมว่าเป็นเวอร์ชันที่เท่าไหร่กัน อันนี้ก็เป็น Android เวอร์ชันสิบนะครับผมนี่นะฮะ ดูตรงนี้เลย นี่นะผม Android เวอร์ชันสิบ อันนี้ก็เป็น Redmi Note แปด นะ ตามนี้เลยนะครับผม ไม่ใช่ Oppo แต่อย่างใดนะตัวนี้เนี่ย โอเค นี่เป็น Redmi Note นะฮะ นี่นะฮะ ดูด้านหลังได้นี่นะฮะ Redmi เขียนไว้ชัดเจนเนาะ แต่ด้านในเนี่ยเป็นของ Oppo นะผม ยู ไอ ต่างๆอ่ะ เดี๋ยวไปดูจุดเด่นของ Oppo กันดีกว่าครับผมนั่นคือตัวของกล้อง กล้องจะเป็นแอปที่ port มาจาก Oppo เลยหรือเปล่า จะเป็นของ MIUI เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ รู้สึกว่ามันจะเป็นของ MIUI นะครับผมนี่เป็นของ MIUI เลยแบบนี้นะฮะ โอเคนะฮะสำหรับรอมตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะครับผมหากใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปจากช่องผมมาแล้วผมก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไป ซึ่งจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามไว้กันด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับทุกคน